สบายดีเด้อค่ะพี่น้อง
มานาสาวจิวทุกคน มากินตำบักหุ่งน้ำเพิ่น เพิ่นจะคุทุกคน
ผัดประทานผู้บ่าวลงน้อง
ให้ผู้บ่าวนะ
เนี่ยตกลงมาใส่หัวเผามันเนาะ
กินพออุ่นของไปก่อนเด้อจะนอกก็กินอีกกินไก่ก็มีอยู่
ปันถุงอุ่นใจพี่น้อง
ขาดแนวเดียวเดียวนี่นะ บ่ได้เอาน้ำมัน
ลืมสบายดีสบายดีเด้อมือเดียวเด้อขอโทษเด้อ เปิดซองกล้องเลยมือเดียวเด้อ
มาหอดแล้วพ่อบางคน
ค่ะ
บ่ได้เอาหอดน้ำสุกน้ำหวาน
กินกิน
มีแนวให้เรากิน
ตามมาโค้ง
อ้วนเงยหน้าขึ้นมาอ้วนอ้วนซองอ้วน
กินข้าวเด้อตำบักหุ่ง
ไม่เที่ยว เอามาต้องติกิน
การเล่นน้ำ
เฮ้อ
ท่านแม่เขาปล่อยน้ำคลองมามือ
ไม่เที่ยววันนี้ ฮักอาบน้ำเลยเฮ้ย
ก่อนไม่ทั้งหมดเลย
ก็อันมือมือว่านมือซื้อน่ะบอก
ผู้ประกันใหม่บ่นี่
กินทั้งพี่เลย
ปล่อยมานะ เป็นอยู่ในไหน้
แค่บ่
เรื่องหิวป่ะจ๊ะ นี่ผ่านไม่ได้
เขาหิวน่ะกินยังกระแส
ตอนนี้ก็
ถ้าเจ้าหนึ่งเด้เคยกล่องเต็ม
เพื่อบ่มีได้กินน่ะเอาเล็กหน่อยละจ้ะเอาละกระโดดหัวละจ้ะ
อืม
หัวบัว
อืม
แซ่บเลย
แม่มันเข้ากัน
สวัสดีค่ะสามสิบสองซ่องจ้า สุปนีอยู่ทางนี้เด้อ
ชิมตำมะฮุง
ทำบุญมาแต่แซ่บทุกคน
แซ่บนะ
แซ่บเนาะ
แต่พวกอีแม่แซ่บกว่า อีแม่ว่ะ
บ่แม่
อ่ะคือว่าจังซั่นกะแม่นั่นกะแม่นั่นเลยกับพัวเราแซ่บกว่า
มีแม่กินผู้เดียว
อืม
อู้จักรสชาติน้ำไว้
แซ่บจำได้ลูก
ตำมะฮุงซุปปนีน่ะสิแซ่บกว่าได้กินหลายคน
แม่แซ่บใช้ได้ลูกกับมาสอนครับตามมาคุ้ง
ผัวแม่
บ่ได้กินนะ
แม่
เลย
เวลาอีแม่เอากระพวกอีแม่กระโทกประซุ่มทราย
ฮิ
แม่แซ่บ
แม่แซ่บเด้บ่
นุกคนแรกสิตาซ้ายออกคนหมู่
แม่แซ่บ
บ่ได้บ่ได้พวกผู้สาวผู้สาวสิบ่ฮับ
เฮ้ย ตัวห้องบ่ล่างสลัดมานั่นเด้อว่าสิ
เมื่อเสียมาอยู่
สลัดอยู่นะ
คันเราบ่เอาแสดงแล้วเราคิดว่าคงโตลาย
มันสิคมบ่แม่งดอก
บ่คันเราบ่เอาแสดงว่าเราคิดว่าคงโตลาย คงสวนตัวมุงอย่างดี
ในสายมุงในสาย
ตัวมุง
ใช่ว่าผู้บ่าวตึกเฮนะเอื้อย
ข้างล่าง
เอาไว้ปลูก
ใช่ว่าผู้บ่าวตึกเฮนะ
ไป
ไปเปลี่ยนน้องแหละ
อ๋อ
เมื่อกี้ลูกน้องนี่เมื่อกี้นี่
เขาแหล่งไกลกันนะเจ้าบ่เห็นเฮาบ่ไอ้บางเราตีไฟ
อืมแม่นอยู่เฮาว่าผู้ใดอันนั้นน่ะ บ่จื้อโลด
หมู่ตีไฟเดียว
ม่วน
ไฟตาแบบแบบ
เห็นอยู่ตาหนักแต่ว่าหักเบิ่งมามาคืดบัดนี้มาคืดน้ำหลังว่า เอ้า
เราเฮาบ่แน่เบิ่งเฮา
มาคืดว่ารถรถแบบรถแบบนี้น่ะจะจะจะคือรถอยู่ปานนี้
เจ้า
จะมาจาก
แป้เท่าแป้
มาแต่บ้านนั้นทาโพ
ข่าวอยู่กับแม่สอง
ว่าเบิ่งไปเบิ่งมันจะขึ้นรถชุปานีว่าเบิ่งไปอื้อ
เขาไปตามหาบักหลัง
มันเบิ่งลางๆเฮาพาวเด้
ตำถึงสิถึงสิมันมันลายนะมันตีบ เขาไปนำหาผัวผัวลง
จะสิไปไทยนั่นนะ
แม่ของ
เป็นผัวหลักไปหาผู้บ่าว
อืมของแม่
จะกูบดึงแกง
เอาแต่ได้กินกู
เฮาน่ะว่าสิไปเอาของอยู่ลุงรุ่นไปผัดห่านปิดเฮาเราอยากให้เด้เฮาไปตรงไปไกล
เอาวันเสาร์เขาปิดสมบัติ
บ่เขาไปเที่ยวบุญบ่จ้าเฮ้ยบุญบ้านนะ
เรียกว่าไปบุญบ่จ๊ะ
เฮาก็ถ่ายถ่ายถือแน่บ่ถือแน่ทุกคน
โทษว่ามันนี่
ค่ะพ่อ
บุญยังบุญหับโพบุญยัง
ปลาอยู่น้องบ่ไปกินตีนไก่ก่อน
ลำเรื่องนะของมาบ่
ไปเอือกตีนไก่
อย่ายองอย่าลองชวนอยู่ไปบ่
เรื่องที่เราไป
ปลากินน้ำลัง
วันนี้เอาอัน
อืมดูหันเลยงาม
ควยนะฮออันนั้นข้าวก็มาขามหวานมาเพราะว่าว่าลืมมันมันว่าจะใส่บ่โหลดพะลืม อืมลืมแล้วเฮ้ยข้าวแห้ง
ข้าวมาในเฮือนนางเองนะ
ขายเอามาเขาเขาเอามาขาย
จ้าฮอทดอกส่งไปแน่
คุณบ้าน
บุญแบ่งค่ะแบ่งแบ่ง
บ้านตาโพดเขาไปปิ้งได้บางไทย
เอาลงนี้ซะเอาจับลงนี้แล้วกัน
บางไทย
ไปเรื่อย
บ่
อันนี้
เขาถาม
เด็กหน่อยผู้เฒ่า
หิวของโตได้เฮ้ยกินได้เฮ้ย
เสมอนะ
เฮ้ยแต่กระบาเฮ้ยให้กินน้ำเน่ซัมเมอร์นั่น
แม่ไข่
ฮะหิวน้ำเฮ้ย
จากแม่จากแม่ได้
นาทีเฮาคือซ่าใช่บ่
บ่มีบ่ลูก
ถ้าการลูกตะไคร่คือการเด้อค่ะ
ลูกน้ำนะน้ำแม่นะ
ห้อยสลบกันยังเป็นแต้วอยู่นี่ค่ะ
ลูกแต่ไข่
กินออกเย็น
พูดพูดทิพย์นะจ้องอะไรอยู่
เพื่อนไพ่เรียนมันหลาย
มาได้จากมือเลย
แม่ว่าเขาอัน
เออเออลืมลืมลืมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน
เจ้าออมเบิดในเท้าเขานะ
ลูกนะ
เออ ไปเที่ยวนาน
มาเป็นหมู่
เพราะอันตักเอาเบิดแน่เขานะ
มันเย็นจะอยากเอาดาด
เบิดแล้วบ่ตำหุ่งนะแบ่งไปให้อันคุณพี่เฮาแน่เจ้าเอ้ยบ่
บอบ่เป็นหยังเรากินกามักเล่นเอ้า
ไปแบ่งไปในเยอะ
กับแป้ง
มาวางจานมา
มันมีสองโคกได้โคกหนึ่งของเซาจิวอยู่ทางล่าง
เอ้า
โคกของเฮาอยู่ทางเทิงบัด
ยา
เอาน้องนี่ยังนะ
อาจารย์มาลูกหลา
ไม่บอกให้การให้ยัง
ขออนุญาต
โอ้ยสบายสีบ่แม่นได้แต้มสีเต็มหนาตัวเองบ่
เลยมาเลย
ได้อยู่บ่เนาะตอนใหม่มาก่อน
อืม
สิโทษจะสิโทษเขาใจ
ขนาดไอ้บางบ่แม่นในสวนหรือว่าตาฝา
เออ เราต้องเอาบ่
เราสลัดอยู่นะไอ้บาง
แต่เก่าเราก็เก็บอยู่นะ
เที่ยวค่อยง่ายใส่ง่ายใส่
เราคือว่าของโตลายของแต่เก่านะมันมีเด้อยู่พี่เราบ่ได้เอามาแต่เก่าบ่ฮู้กันเด้ว่ามีหยัง
เด้อเด้อ
มีเบิดสุภาพ
เบอร์บ่กูมันมาน้ำสุบ่มันนี่เบอร์
ไปเอือกนะนะกินไว้มันเบิดนะตีนไก่นะ
ต้นดอกไม้ทุกคนเอ้ยต้นมักใช้สอยต้นมักใช้สอยได้นี่เนาะ
เขาว่าสิว่าสิตัดได้แล้วเขานะไปบอกก็เจ้ามาเบิ่งก็เจ้าพันมาเบิ่ง
ต้นตีนเป็ดเนาะ
เขาว่าสิตัดในปีนี้ไปบอกก็เจ้าก็จะมาเบิ่งเขาย่านแบบย่ามมันย่ามฝนย่ามลมอะไร
มันบ่ล้ม
ปลาเดี๋ยวไปเลยไปเลยน้ำคอน้ำคอแล้ว
มันใหญ่แห้งกระดอกกระเดียมึงเนี่ยเดี๋ยวว่าสิพันบาทพุ่นเนาะจ้างก็จะมาตัดนะ
ต้นตีนเป็ด
เป็ดติดไก่
ใหญ่แท้
เขาเจ้าสิตัดลงทางใดบัดนี้
เอามาย่างที่มาต้นตีนเป็ดแล้ว
ก็จะมาเบิ่งซะก่อนนะเขาเจ้าสีเห็ดแนวใด
มันหยามันออกก่อน
ต้องฮ้อนซะก่อนเนาะฮ้อนงาฮ้อนยังซะก่อนใหญ่แห้งเลยมันย่าเป็นดอกนะป้าที่โตน้ำมันดมนะ
เออ
จนปวดหัว
จะเป็นวัดติ
เป็นวัดบ่เคยเศร้าตั้งแต่เริ่มโกตีนเป็ด
แม่
นี่นะ
บ่ได้ย่านยังย่านแต่ผ้าย่านแต่ผ้า
ยามฝนตกคันเด้ยามอันยามเดือนหกเดือนน่ะเนาะป่าลงเนาะจะยาก
ของก็บ่ถึงคนออกมาแต่ไม่แนว
แต่ว่าเขาอยากเอาลงมันตกใหญ่โพดใหญ่
นางนางนาง
อันนี้นะใส่ตุกน้ำนะ
บอกเขาจะมาเบิ่ง
จะได้น้ำกินใส่น้ำก่อนน้ำบ่
มีอยู่น้ำก่อน
บรรยากาศก็ดีๆทุกคนทุ่งไห่ทุ่งนาพุ่น
กล้องไผ่ก็ไม่ร่างกายเธอกล้องเธอปะ
ตัวเองมันหาใกล้อยู่
เออ กินกินอ่ะนั่งนั่งก่อน
เจาะไปเบิดแล้ว
ถ่ายพระเอกกับนางเอกก่อน
ตักเอานี่ก็ข้าวเจ้าอ้วนตักเอาเบิร์ดแม่ข้าวเจ้านะอ้วนอ่ะเขาจะอิ่มละไอ้วะ
ซัมเมอร์วะเฮ้ย
ให้สิเอาข้าวเจ้า
พอละ
บอกมาเจาะเพาะนี่ตัวนี้
ตักออกเออยังลายอยู่บ่ยังอยู่บ่เอาไปน้ำยังจ้ะไม่จอกไฟตัวนี้จอกเองบ่
แม่
ยิ้วจอกตัวเด็ก
จิ๋ว
ลูกคออันแข็งนะแม่
เบิร์ดได้เกียงตับได้
กรอบกรอบเอาเออ
ได้บ่เฮ้ย
บ่ไอ้พวกกำลังตักไป
แต่เก้านั้นได้คันบอกกวน
บางได้ละ
เอิ้นบอกแล้วแม่
เก็บผักบ่
เราเราสิเก็บผักมาเยอะ
เฮาคือจอดรถจังซี่บ่เออ
เก็บผักมาเด้อ
เจ้า
จอกใส่น้ำแข็งมาแม่นี่นะแม่จอกตั้งน้ำแข็งซื่อๆหรือว่านี่
เออตั้งแค่ซื่อ
เก็บผักมาแน่ว่าสิ
แต่เก้านั้นได้ยินอยู่ได้เอิ้นยังกันก็ได้มันมันสูงกับสูงเด้
ตั้งบ่จะสิอันนั้นบ่ทาตั้งก็
แล้วอะไรเฮ้ยแล้วพอเลยเอาทางนี้ซ้ำนี่แหละ
น้ำมะฮุ่งก็แซ่บแซ่บ
เดี๋ยวไล่บ่เฮ้ยเดี๋ยวไล่อยู่
ทำไม
เมื่อกี้นี่เด้
เฮ้ยเดี๋ยวไล่บ่
น้ำใหม่บ่แซ่บได้บัดนี้
แค่ป่า
กินเบิดซะก่อน
ยาบ่เด้ยาลายอยู่เสียให้
ปลานิล ประมาณสองโล
ไอ้บางเฮ็ดแบบใดเออถามไอ้บอยเฮ็ดได้ใด
ปลานิดหน่อย
อันนี้นะ
อันนี้หน่อยกับปิ้งนะ
เขาเขาอิ่มเบิดเลยมาโครูมากอ่ะบอย
มาโคโลห้า
มาแทง
กินข้าวรวมทุกคน
ไปทางทางพ่อเลยครับ
น้องให้เช้าไอ้คิด
แม่นเนาะเฮ้ยก็แม่นน่ะเนาะมันเห็ดดำถูก
เฮ้ยข้าไปครัวข้าไปครัวเฮ้ยข้าไปครัวเฮ้ย
มาเปียก
เอาไปเนาะ
มาได้กินได้กินอยู่น้องน้อยเองคุณ
น้องใหญ่ดักที่อะไรเว้ย
เอ้ยล่ะบ่ใครก็บ่เอามาเอามาแต่พูดแล้ว แนวพัน
เอ้ยแมงวันตม
โอ้ยไปสอนเอากันได้สามโต
กินไปเลยเฮ้ย
แซ่บบ่เฮ้ย
ได้สามโตไปสอน
เช้า
แซ่บอือแซ่บพี่น้องเอ้ย
ไปสอนหน้าโตน่ะ
เฮ้ยชามนี่ค่ะแปดโต
เออตัวจืดเลยเนาะเฮ้ย
เฮ้ย
คนละหมูสิจืดจืดเลยนะกาแฟโตเลย
สมองฉันยังดีอยู่
เขาทดสอบเพิ่นนะนะว่าเพิ่นสิจืดหรือบ่จืด
เอ็งอยากถ่ายคลิปหมูด้วยคือจะเองเต็ม
เอาความจำเต็มกะหาลบโตนเอาลงแล้ว
พี่น้องเอ้ยได้เวลา
พอกันใหม่ทุกคนสบายดีสวัสดีค่ะ
พร้อมหน้าพร้อมตาค่ะจะน้องไม้กับเบาเตี้ย
อืม
โทรด่วนก็เลยบริมาบ่นะเอ็งบอกว่า
เออเออ
เอาไปกินไปเรื่อยๆเพราะว่าเฮาเฮาบ่ทัน
ปิ้งแล้วว่ะเฮ้ย
ได้ว่าบ่ละบัด
พอแล้ว
มานะ
เป็นอะไร
กินอย่าบอกก็